สวัสดีครับพี่น้อง
ความอะไรความ
วันนี้เป็นวันที่
ไวไว
เท่าไหร่ก่อน วันที่17นะคะ ซ้อมตลกขึ้นเวทีมือแรกขอกำลังใจนะเด้อพี่น้องเด้อ จะกี่แต่งหน้าเบาๆสิแต่งมันผู้หายนะผัดผู้บ่ผู้หาย คนผู้งามแต่งก็ได้กับผู้ดีอ๋อ พี่หลีวันนี้ซ้อมนะคะวันนี้ซ้อมใส่ชุดซ้อมเสมือนจริงทุกสิ่งทุกอย่างบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยวันที่17 18 19นี่แห่งซ้อมหนักเลยนะครับพี่น้องตอนนี้สาวแจ๊คกี้กับแต่งหน้าอยู่ห้อง นะคะ สวยๆช่วยด้วยแต่ว่ามีผีบ้ามันอยู่ในห้อง ผี
ญี่ปุ่น
<laughs> ผีญี่ปุ่น ไฮ อาชิกาโตะ
ฮิโตะ
ฮะ
ฮิโตะ
หีไผ่โต
ฮิมิกุโตะ
สาวญี่ปุ่น สาวญี่ปุ่นนะข้าวมนออกหลอก โอ้ยหน้าคือญี่ปุ่นอยู่พี่น้องแต่ว่าสูตรคือแม่เล่านี่ พูนะ แมันมื่นบอกกะตานั่นฮะ มื่นตาเนี่ยค่ะ มื่นตา <laughs> โอ้ยก็สิคือญี่ปุ่นอยู่ดอกมีฮอตซูโม่อยู่ข้างๆ
โอ้ย ซาได้
จะยิ้มบอกกันนะแม่
ยิ้มแล้วจ้า
ยิ้มแล้วเจ้า
ยิ้มแล้วเจ้า เจ้าเออ
เจ้าเหนือนะเจ้า
เจ้ายิ้มแล้วตีเจ้า
เจ้าเออ
เพิ่นความไหลสดเพิ่นแม่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยว่าแม่นหน้าน้อยแต่ใดบ่ได้ตอนนี้บ่ได้แท้เพิ่นไปฉีดหน้าเลี้ยวมาไปเจอหมอใดมาวาดได้ก็แก่
เป็นคนหน้าน้อยมาแต่ใดนะเจ้า
เอาญี่ปุ่นยังไหนเจ้าของเหนือญี่ปุ่นยังไหนจังเจ้าเจ้าเจ้า
ญี่ปุ่นเชียงใหม่นะเจ้า
อ๋ออ๋อ
เออ ได้ผัวจากเชียงใหม่เนาะ
เจ้า
ก็เลยมาอยู่ญี่ปุ่น
เจ้าเออเจ้า
ญี่ปุ่นหลวงพระบาง
พี่น้องให้กำลังใจตลกแน่เด้อทาหัวแน่เด้อ
แต่งเบาๆค่ะมื้อนี้แต่งเบาๆซอฟ
ทาหัวให้ตลกแน่ เบาละทีนี่
เบาแล้ว
ๆเบาๆซอฟๆแต่ง5 นาที
เบา
นะคะ
อ้าว มาสนาดแต่เนาะแต่ไหนคือมีบอกกันนะ
หันมาสมศรีอ่ะ เออหันไปสมศรีเบอร์เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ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 
หัวสักคนหัว
ยายมันหัวอยู่ดอกแต่เขาคอยยังหัวเจ้าเขาจะว่าหัววะ
เอา บอก
เออ
เอามาคือสมศรีเถอะจ้ะ อ่ะ สมศรีอะไรนะคะ
422อ่ะป้า ดึงหน่อยซุมื้อนี้บ่ฮู้จัก
เอาอีหลีเอาแห้งเอาแห้งจะหู
ตั้งแต่จินตลาเป็นสาวซ้ำหน่อยพุ่น
เด็กหน่อยมาสิหัวบัดนี้เขาบ่ฮู้จัก
บอช่วงนี้บ่ให้ผู้ใหญ่เบิ่งก่อนผู้ใหญ่จะได้เกาหัวแถเอา
เอาพี่น้องอยู่ทางบ้านผู้ใดฮู้จักสมศรีหยังก่อ
สมศรี
422R
อ๋อ อีที่มันเป็น
กับสันติสุข
เออ ที่ว่าเป็นอันหุ่นยนต์แทนกันนั่นบ่
เออ
แข่งเรือน่ะบ่
เนาะเนาะเนาะ
เออ โอ้ย คือบ่นี่พี่น้อง คือสมศรีบ่
มันบ่ได้คือดอกอันนี้มัน
หมายถึงว่าแต่ว่าย่ำสั่นหัวมันคือ เออ
สมศรีมันสิใส่ร่อนอัน
ร่อนเกี่ยวๆ
ร่อนเกี่ยว
เออ ร่อนเกี่ยว
มันสิเด้งๆ เวลา
เออ เออ เออ
ติงติง เอาพี่น้องคือบ่ทักทายมีแต่ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวในอย่างพี่น้องเบิ่งแค่คนนั่น
ญี่ปุ่นนะคะ
พี่น้องเบิ่งหลายบ่
70 กว่าคน
เออ เดี๋ยวก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จะอ่อนเนาะพี่น้อง
แก้วแก้ว
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตลกหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่
ผัวทางเหนือนะ
กดไลค์กดแชร์ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ